จะเริ่มจากตรงไหนวันนี้ครูมาคุยให้ให้ฟังนะคะขั้นตอนแรกในวันนี้สำหรับช่องนี้นะคะเพจนี้ก็จะสอนสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้านก็จะมี กลุ่มที่จะสร้างรายได้นะคะและจะทำช่องต้นไม้มาดูนะคะว่าขั้นตอนแรกในวันนี้ เราจะต้องเริ่มจากตรงไหน เมื่อมี ต้นไม้แล้วตามที่ครูได้สอนไปนะคะมองหาไม้ข้างบ้านได้แล้วล่ะ จะเป็นต้นอะไรก็ตามนะคะหยิบขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาสร้างช่อง ในการสร้างช่องขั้นตอนแรกนะคะก็จะต้องอมี Gmail นะคะมี Gmail เพื่อ นะคะไปเปิดช่องไปสร้างช่องใครที่ยังไม่มีนะคะถ้าจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูก็ไปเปิด Gmail นะคะ Gmail ก็คือเป็นที่อยู่ทางออนไลน์เหมือนกับที่เรามีทะเบียนบ้านนี่แหละเราจำเป็นจะต้องมี Gmail นะคะเมื่อมี Gmail เสร็จเราก็สร้างช่องนะคะสร้างช่องในการที่เราจะนำสินค้ามาขายบนช่องของเรานะคะ Gmail เปิดช่องทำไม่ยากนะคะใครทำไม่เป็นให้ลูกหลานทำให้นะคะก็สำหรับวันนี้ ก็ขั้นตอนแรกเลยไปเปิด Gmail ซะแล้วก็ไปสร้างช่องนะคะอย่างวันนี้ของครูก็จะมีสองท่านนะคะที่เปิดแล้วนะคะก็เปิดเปิดช่องนะคะตัวนี้ก็จะ มีของช่อง เดี๋ยวครูให้ดูนะคะเมื่อเปิดช่องเมื่อเปิด Gmail เสร็จ อ่าก็ ตรงนี้นะคะอย่างอันนี้ของช่องของคุณ ย่าย่าภาวนา Channel นะคะ อ่าก็ ช่องนี้ อ่านะคะมี Gmail เสร็จก็ไปเปิดช่องเราก็จะมีช่องเป็นของเราเองนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะก็จะมีช่อง เพื่อขายสินค้าอ่าก็เป็นนักเรียนของครูนี่แหละเปิดได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังตั้งค่านะคะตั้งค่าด้าน หลังบ้านนะคะตั้งตั้งค่าของในส่วนของ YouTube เพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นของอคุณย่าย่าภาวนา Channel นะคะตรงนี้อ่าก็ไปติดตามได้นะคะช่องนี้ก็จะให้ความรู้ในเรื่องของต้นไม้แล้วก็จะขายต้นไม้ด้วยอ่าก็จะเป็นช่อง อ่าส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะช่องนี้ก็จะเป็น เมื่อเปิด Gmail เสร็จนะคะเราก็ต้องทำแบบนี้แหละ นะคะก็จะมีช่องเป็นของตัวเองก็จะเป็นช่อง อ่านะคะ ของย่าย่าภาวนา Channel นะคะแล้วก็จะมีไพลินพันไม้ตัวนี้อพอเปิด Gmail เสร็จก็เปิดช่องได้เลยพอเรามีช่องเสร็จทีนี้เราก็จะไปขายสินค้าบนช่องของเราได้นะคะอ่าก็เป็นนักเรียนสองท่านนะคะที่สมัครเข้ามาเรียนนะคะก็ท่านหนึ่งก็จะเติมเต็มในเรื่องของการตั้งค่าอีกท่านหนึ่งนะคะก็มาทำช่องขายต้นไม้เปิด Gmail เรียบร้อยแล้วก็มีช่องเรียบร้อยแล้วนะคะท่านที่รับชมอยู่หรือมาชมย้อนหลังถ้ายังไม่ได้เปิด Gmail เปิดช่องนะคะไปทำพร้อมๆกับครูเลยก็ได้นะคะเปิดมาเดี๋ยวเรามาเรียนมาทำไปด้วยกันนะคะเพื่อที่จะขายสินค้าเราจะได้มีหน้าร้านอยู่บนออนไลน์จะได้ขายได้นะคะเดี๋ยวครูก็จะมีความรู้มาสอนมาเพิ่มมาเติมให้เรื่อยๆในส่วนของผู้ที่จะประกอบอาชีพมาสร้างอาชีพตรงนี้นะคะเพราะว่าบางท่านมีต้นไม้อยู่แล้วนะคะไอการเปิดช่องมันไม่ยากถ้าทำไม่ได้ก็ไปให้ลูกหลานเปิดให้นะคะแล้ว ถ้าหากมือใหม่นะคะอยากจะให้ครูเป็นที่ที่ปรึกษาก็ได้อีกเหมือนกันนะคะก็จะ มีคอร์สนะคะตัวนี้ คอร์สออนไลน์สอนมือใหม่ทำช่องต้นไม้นะคะก็จะเป็น บทแรกและบทที่สองตัวนี้ก็จะสอนการ ทำช่องนะคะสร้าง Gmail แล้วมาทำช่องต้นไม้นะคะก็จะเป็นบทที่หนึ่งกับบทที่สองมือใหม่เริ่มใหม่ที่ยังไม่รู้จักการตั้งค่าใดๆยังไม่รู้จัก Gmail ยังไม่รู้จักการเปิดช่องนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ในคอร์สเรียนนั่นแหละนะคะถ้าอยากจะเรียนกับครูก็ได้ก็โทรโทรหาครูทักหาครูนะคะส่วนใครที่เปิดเป็นแล้ว มีช่องอยู่แล้วก็มาเรียนรู้กันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะหยิบต้นไม้ขึ้นมานะคะในการที่จะทำเป็นวิดีโอคอนเทนต์ลงในช่องของเรานะคะซึ่งการทำวิดีโอคอนเทนต์ลงตัวนี้ก็จะแจกคอนเทนต์ให้นะคะในไลฟ์ถัดๆไปนะคะส่วนวันนี้ อ่านะคะส่วนวันนี้ขั้นตอนแรกเลย เปิด Gmail สร้างช่องนะคะอ่าแล้วพอมีช่องเสร็จขั้นตอนต่อไปมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำวิดีโอกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เปิดก็ไปเปิดซะนะคะแต่ใครที่ยังทำไม่ได้ทำไม่เป็นเป็นมือใหม่แล้วอยากให้ครูเป็นที่ปรึกษาก็ ทักได้นะคะครูมีคอร์สเรียนนะคะคอร์สเรียนนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเริ่มเรียนตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่เปิด Gmail สร้างช่องและทำเป็นวิดีโอคอนเทนต์ขั้นตอนขบวนการในการที่จะทำช่องขายต้นไม้นะคะในการที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะทั้ง ทางหน้าเพจเปิดเพจขายของแล้วก็ช่อง YouTube ทักมาได้นะคะก็เป็น คอร์สออนไลน์นะคะเป็นคอร์สออนไลน์ราคา สามพัน เก้าร้อย บาทนะคะอ่าเอาละค่ะวันนี้นะคะเป็นขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเรื่องใดก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในไลฟ์ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ